สวัสดีครับ part นี้ก็เป็น part ที่ 3 นะครับ หลังจากที่ผมได้พูดถึงวิธีการสมัคร แล้วก็วิธีการสมัคร MMM Global แล้วก็กระเป๋า Bitcoin ไปเรียบร้อยแล้ว part นี้ผมก็จะพูดเกี่ยวกันกับ กฎและระเบียบการก่อนที่เราจะเริ่มกด PH กันครับ <coughs> เพราะว่าตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันเข้มงวดจริงๆ แล้วก็ <coughs> การปลดหรือว่าการแก้สถานะที่คุณถูกเมื่อคุณ ละเมิดกฎที่เขาตั้งเอาไว้อะ ใช้เวลา นานมากครับ ใช้เวลาล่าสุดก็ประมาณ 3-4 เดือน เริ่มกันเลยครับ กฎข้อแรกนะครับ ก็คือห้ามทำหลายบัญชี no create multiple account หมายความว่า 1 คน 1 account ประมาณนี้ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อแรก แต่ ในข้อนี้มันก็จะเชื่อมโยงไปกันกับข้อ 2 ด้วย ข้อ 2 ก็คือ อย่าล็อกอินให้คนอื่น ต่อให้ได้รับอนุญาตก็ตาม มันก็เข้าไปอยู่รวมใน multiple account ก็คือคุณล็อกอินหลายรหัสในเครื่องเดียว หรือว่าใน IP เดียว ที่นี่เขาจะใช้เช็คจาก IP อินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เขาโอนเข้ามาแต่ทางที่ดีสุดทำแค่ account เดียวครับ ต่อมาข้ามมาที่ข้อที่ 3 เลย ข้อที่ 3 มันคืออย่าเปลี่ยนกระเป๋า Bitcoin อันนี้หมายความว่า เมื่อ ตอนที่เรา add เข้าไปใน Account แล้วครับ เราก็ต้อง ถ้าสมมติว่าเราใส่ข้อมูลผิดพลาด หรือว่า ใส่อะไรผิดก็ตาม ให้ใช้วิธี add เพิ่มเอา แต่อย่าลบ หรือว่าแก้ไขกระเป๋า Bitcoin ใน MMM Global เด็ดขาดครับ ข้อที่ 4 ก็คือ ข้อเดียวกันกับ multiple account นั่นแหละครับ ก็คืออย่าใช้ Wi-Fi สาธารณะล็อกอิน เพราะว่าบางครั้งที่สาธารณะอาจจะมีคนล็อกอิน MMM Global เข้าไป แล้วเราเข้าไปล็อกอินพอดีกันกับเขา จะทำให้ทาง ระบบเขาคิดว่าคุณเล่นหลายรหัสได้ครับ ข้อที่ 5 ครับ มันก็คือการใช้เงินที่เหลือใช้เท่านั้น อันนี้ก็เลือก ว่าด้วย ความเสี่ยงต่างๆของ ระบบพวกนี้เนื่องจากว่าเขาบริหารจากการที่ PH เข้ามาแล้วก็ GH ออกไป ตรงนี้ถ้า PH มากกว่า GH ระบบก็สามารถรันไปได้เรื่อยๆ แล้วเขาก็จะมีการโปรโมทโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ที่จะทำให้ PH มากกว่า GH แต่ถ้าเมื่อไหร่ ระบบมีปัญหาอะไรพวกนี้ครับ หรือว่าขาดความมั่นใจในระบบก็อาจจะทำให้ระบบเกิดปัญหาได้ ตรงนี้เราก็ต้องใช้เงินที่เราสามารถรับความเสี่ยงได้ แต่ตรงนี้ส่วนใหญ่ความเสี่ยงจะอยู่ที่ประมาณ 1 เดือน เพราะว่า 1 เดือนถ้าเราทำ MMM Extra เราก็จะได้อยู่ที่ 100% แล้วครับ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราได้ทราบกฎ ได้ทราบข้อปฏิบัติอะไรพวกนี้แล้ว เราก็ มาคุยกันถึงเรื่อง PH GH กันดีกว่า ตอนนี้ครับ PH เขาจะมีการ PH ขึ้นกี่วันมีคนถามเข้ามาเยอะ แต่ตรงเนี้ยผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าขึ้นกี่วัน เพราะว่า ในแต่ละช่วง ระบบจะคิดให้ไม่เหมือนกัน เพื่อที่จะกันคนจับทางกันคนหาผลประโยชน์จากช่วงเวลาตรงนี้ครับ แต่โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ประมาณ1จนถึง15 วัน บางครั้งระบบต้องการที่จะเช็คคุณว่าคุณพร้อมที่จะโอนเงินจริงหรือเปล่า คุณใช้เงินเหลือใช้จริงหรือเปล่า ระบบจะให้รายชื่อขึ้นมาวันแรกเลยครับ แต่ หลังจากนั้นส่วนใหญ่ก็ เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่จะขึ้นมาเป็นวันแรก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณ 10 วันอัพ หรือว่า 8 วัน 9 วัน 10 วันอะไรประมาณนี้ครับ โดยประมาณ หลังจากที่ คุณได้ทราบเกี่ยวกับการ PH ไปแล้วก็เข้ามาสู่ในเรื่องการหลังจากที่เรา PH ไปเสร็จ PH เนี่ยก็คือการที่เรากดว่าเราจะ provide help ก็คือให้ความช่วยเหลือเท่าไหร่ ถ้าเรากด1 request ก็หมายความว่า สมมุติว่าเรากด 500 เหรียญ 1 ครั้ง เราก็ต้องโอนให้จบเราสามารถกด PH ซ้อนกันได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการกด 1,000 เหรียญ3 รอบเนี่ยครับ เราก็กด 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญ คุณสามารถกด PH ซ้อนกันได้ แต่ตราบใดที่ PH ของคุณน่ะยังไม่จบกระบวนการทั้งหมด คุณจะไม่สามารถกด GH ออกมาได้ นั่นหมายความว่า 1,000 เหรียญแรกต้องจบก่อน 1,000 เหรียญที่ 2 ก็ต้องจบ 1,000 เหรียญที่ 3 ก็ต้องจบ ถึงคุณจะสามารถ get help ออกมาได้ครับ มันก็เหมือนกับคุณกดก้อนเดียวอะไรประมาณนั้นครับ ต่อมาก็เข้าสู่ด้วยขั้นตอนของการ PH ขั้นตอนของการ PH นะครับ เราก็จะกด เข้าไปเลยกดไปปุ๊บ ติ๊กถูก แล้วเราก็อันนี้มันเป็นประมาณว่าฉันได้อ่าน คำเตือนแล้วนะ ฉันเข้าใจดีถึงความเสี่ยง ฉันตัดสินใจที่จะเป็นสมาชิกของ MMM ตรงนี้ก็กดติ๊กถูกถ้าเรา เห็นด้วย หรือว่าเรา ยอมรับในสิ่งที่เขาพูดมาเราก็ติ๊กถูกได้เลยครับ แล้วเราก็กด next กด next ไปปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้ ตรงนี้ก็จะเป็น US ดอลลาร์อยู่แล้วเลือกได้แค่อันเดียว กระเป๋า Bitcoin ให้เลือกอันบนทุกคนนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นด้วยว่าให้เลือกอันบน ต่อมาก็ next ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ deposit เราต้องการฝากเท่าไหร่ ตอนนี้ผมต้องการฝากที่ 6,000 เหรียญ ก็กด เลือกที่ 6,000 เหรียญ เสร็จปุ๊บก็กด select มาก็ 6,000 เหรียญ แล้วก็กด get help อันนี้ก็เป็นประมาณว่า get bonus สำหรับการ สมัครครั้งแรก อันนี้จะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเรากด ตั้งแต่ 50 เหรียญ อันนี้มันกด ต่ำสุดของเพจได้ที่ 10 เหรียญจนถึง 10,000 เหรียญเลยครับ ถ้าเรากดที่ 50 เหรียญจนถึง 499 เหรียญจะได้โบนัสการสมัครครั้งแรกอยู่ที่ 20 เหรียญ ถ้าเรากดที่ 500 เหรียญขึ้นไปจนถึง 3,000 เหรียญเราจะได้โบนัสการสมัครครั้งแรกที่ 50 เหรียญ ถ้าเรากดตั้งแต่ 3,000 เหรียญขึ้นไป เราจะได้โบนัสการสมัครครั้งแรกอยู่ที่ 100 เหรียญ เสร็จปุ๊บหลังจากที่เรากดติ๊กไปว่าเรารับโบนัสแล้วเรากด next เลยครับ เราก็จะขึ้นหน้านี้ว่าเป็นการ confirm นะว่าคุณจะกด 6,000 เหรียญจริง ก็ฝากเข้าไป 6,000 เหรียญกด next ครับ แล้วมันก็จะขึ้น request มาอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้ละ ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เรา PH ไปแล้วครับ เราก็ เข้าไปดูที่ Marvel ก็จะโชว์ขึ้นครับว่า เงินฝากตรงนี้คุณฝากไปที่ 6,000 เหรียญ จริงๆมันต้องขึ้นมาว่า ได้โบนัส 100 เหรียญโดยแต่บางครั้งโบนัสก็อาจจะไม่ขึ้น หรือบางครั้งก็อาจจะตามมาในภายหลัง นี่ก็เป็นประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือหลังจากที่เรา เข้าไป กด PH เรียบร้อย คุณก็จะมีสิทธิ์ที่ในการทำ MMM Extra โดยปกติแล้วครับ ถ้า คุณฝากเงินไว้กันกับ MMM Global ตรงนี้ MMM Global จะให้คุณอยู่ที่ 0.67% ต่อวัน นั่นหมายความว่า 1 เดือนคุณจะได้ 20% แต่ถ้า ตรงนี้เป็นโปรแกรมที่มาเพิ่มโบนัสให้กันกับคุณคือ MMM Extra ถ้าคุณทำ MMM Extra คุณจะได้เพิ่มอีกวันหนึ่ง 2.67% ทำให้ 1 วัน โบนัสของคุณจะเพิ่มที่ 3.33% หมายความว่าคุณฝากไว้ 1 เดือน คุณจะมีโบนัสที่ 100% ครับ ตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น Extra ที่คุณเลือกทำ ถ้าคุณ ต้องการเลือกที่อันไหน คุณก็แค่กด Start ไป คุณก็ดูว่าอันไหน ที่สามารถที่จะทำได้ อย่าง อันที่พอ ทำได้ง่ายสุดก็จะเป็น Facebook รองลงมาก็จะเป็น YouTube เสร็จก็ Pinterest นี่แหละครับ ตรงนี้ก็ลองเลือกดูได้เลยครับ หลังจากที่กด Start เสร็จปุ๊บมันก็จะมี step บอกให้เราเรียบร้อย ตรงนี้ วันนี้ใน part ที่ 3 ผมก็จะพูด เท่านี้แหละครับ แล้วเดี๋ยว มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ที่เพจได้ครับ ขอบคุณครับ ลืมไหมครับ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการทำ multiple account หรืออะไรพวกนี้ครับ ผมขอเลยครับว่าขอให้ทุกคนนะปฏิบัติตามกฎ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา ตรงเนี้ย คือต่อให้ คุณเป็น member ธรรมดา หรือว่าคุณจะผ่านการอบรมมาแล้วก็ตาม ช่องทางที่คุณจะใช้ในการติดต่อแก้ไขปัญหาก็คือทาง support ทางเดียวเลยครับ ก็คือตรงเนี้ย พอเรามีปัญหาอะไร เราก็คลิกเข้าไป ที่ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะมี ticket บอกให้เราว่าเออคุณมีปัญหาเกี่ยวกับอะไร คุณกด create ออกมาเสร็จปุ๊บก็จะมี topic ต่างๆ topic ต่างๆ ก็จะมีบอกหมดนะครับว่าเออคุณปัญหาอะไร แต่ถ้าปัญหาคุณไม่มีอยู่ข้างบนนี้ คุณก็กด other question แล้วคุณก็ส่งเรื่องไป ตรงเนี้ยทาง support เขาตอบเร็วครับ ประมาณ 24 ชั่วโมงถึง 48 ชั่วโมง แต่ส่วน เรื่องการแก้ไขปัญหาทาง support เขาก็ต้องส่งให้ทาง CRO ของ Global อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ แต่ถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับ System ที่เกิดโดย System เองอะ ตรงเนี้ยเดี๋ยว พวกผมที่เป็น Manager ก็จะช่วย ประสานให้กันกับทาง ฝั่ง Global แต่ถ้าเป็นเรื่องพวก การบล็อกอะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ยเขาจะ strict มากครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ขอให้ enjoy กันกับ MMM Global ครับ ขอบคุณครับ